โอ้โอ้นี่มัน นี่มันที่ไหนกัน ก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Crisis Action นั่นเองนะครับเป็นเกมที่เรียกได้ว่าผมเนี่ยโตมากับเกมนี้เลย จริงๆผมมี ไอ ดี ที่แบบเล่นไปแบบระดับแบบว่าเกือบร้อยนะเออไม่เกือบร้อยแต่ว่า โดนแฮ็กหายไปไหนไม่รู้นะครับ แล้วก็เติมไปอย่างเยอะ ไอ ดี นี้ก็ ก็ไม่รู้เติมไปหรือเปล่า ก็น่าจะเติมนะนี่ไง พี วี พี วี ไอ พี หนึ่งเลยนะก็มันก็จะได้เติมครั้งแรกก็จะได้ปืนไงเออเดี๋ยวเรามาดูทางอุปกรณ์กันหน่อยนะครับโอ้โห shortcut กู มีแค่สองเองเลยก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาคุณผู้ชมเข้ามาเขาเรียกว่าเสพบรรยากาศเดิมๆนะเสพความรู้สึกเก่าๆเดิมๆที่เอ่อเคยมีกันนะกับเพื่อนนะอืมแต่ก่อนในเกมนี้คือแบบเล่นกับเพื่อนสนุกสนุกนะผมเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นแบบว่าเอ่อหมดจะระดับเลยนะโหดๆตึงๆ ไปแบบว่าไปทีมไหม ทีม deathmatch เอาแต่ไม่ <laughs> เราไม่เราไม่สามารถที่จะ ไม่มีเพื่อนไงเอออาจจะต้องไปคนเดียวไง ไปโซโล่ โอ้โห พี่น้องหนึ่งนาทีเข้ามาแล้วครับก็ยังหาห้องไม่เจอนะครับสำหรับการหาห้องเล่นซื่อๆนี่เราจะแบบว่าต้อง อันนี้ไงนี่ไงต่อสู้เร็วไงเออกลยุทธ์จัดระดับแข่งอันดับอะไรวะเข้าห้อง เลือกห้องเฮ้ยเราไปหาห้องดีกว่าครับคุณผู้ชม เฮ้ยมีทีมเดี๋ยวเราจะไปลองไปเล่นแบบว่าทีม deathmatch นะ อืมมันอาจจะง่ายกว่านะโอ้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 ความคลาสสิกโอ้ด่านด่านคลาสสิกทั้งนั้นไม่มีเปลี่ยนเลย ไม่มีเปลี่ยนเลยเลยไม่มีอัปเดตอะไรเข้ามาเลย <laughs> ไม่มีอัปเดตอ๋อมีมีอัปเดตอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะยัง อ้าว เอาด่านรถไฟทำไมอ่ะทำไมล็อกอ่ะ ปิดเด้อไอ้ด่านนี้คุ้นๆนี่ <laughs> ไปคัดลอกก๊อปปี้ใครมาเฮ้ยไม่ใช่หรอกเขาคิดเองเออโอ้ด่านนี้ดีสไนนะใครที่แบบ <coughs> สายสไนนะเพิ่งเล่นด่านนี้เลยนะ อืมเอา เดี๋ยวเอามามา เฮ้ยไม่ใช่ เอ่ออะไรอ่ะ น่ารักเข้ารวดเร็ว ห้องต่อสู้เออห้องต่อสู้นะครับผมมาบอมโซโล่นี่เลยเราต้องเล่นแบบทีมเล่นแมทนี่ไงอันนี้ใหม่อ่ะลองสตาร์ทดู โอ้โหอยู่คนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจเดี๋ยวนะไม่ได้ เราต้องไปยิงกับชาวบ้านชาวช่องกัน กูยอมมึงก็ได้กูรอก็ได้อะแมทชิ่ง ดูว่ามึงจะนานแค่ไหน นานแค่ไหนก็รออืมเธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใครเอาเอาได้แล้ว ได้แล้วคุณผู้ชมครับโอ้ยหลังจากที่รอมาสองล้านปีเอ้ยทำไม ทำไมมีแต่ชื่อเอ้ยมีสองคนเองเหรอเฮ้ย ให้เยอะ โอ้ความคลาสสิก โอ้โอ้การซูมโอ้การยิงโอ้ไม่มีซูมนะครับ เกมนี้ reload โอ้โหการ กระโดดแบบ <laughs> การกระโดดแบบแข็งนี่มันโอ้เป้าที่ตามมือฉัน โอ้โอ้ ไงอะ โอ้โหปืน recoil ไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลย <laughs> ความสม ความสมจริงไม่มีเลยเอ้ยเดี๋ยวลองเล่นดูสองดูนะคุณผู้ชม อืมอืมอืมโอ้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 อะไรอยู่ยิงแล้วต้องสับปืนอืมเพื่อได้ feel เพื่อให้ได้ feel เฮ้ยโอ้ มันมีการเก็บปืนด้วยนะคุณผู้ชมนี่ไงนี่ไงเออเก็บปืนเขาชาวแบบมองฮะเฮ้ยนี่ scope มีเอ้ยเอาเอาซูมแบบไม่ต้องปาดเลย <laughs> ซูมแบบคลาสสิกโอ้เข้าหัวเน้นๆซูม ซูมแบบนี้ไงข้างไหลอะเออเออซูมแบบสมจริงซูมสมจริงจัดเลย <laughs> นี่มันเกมสมจริงในตำนานมันไม่ใช่เกมกิ๊กกองนะคุณผู้ชมเออโอ้โอ้โอ้บักนั่นเออ เราสามารถที่จะเกิดทันทีด้วยการใช้ดาวใช้เพชร ใช้ไปเลยเออไม่ได้หวงไอ้มีเยอะอืมแต่ก่อนนี่เติมจัดเลยนะโคตรติดบอกเลยเกมนี้เล่นกับเพื่อนสนุกมากเลยไม่เจอใคร โอ้ยเพิ่งเกิดกันเลย อุ้ยโอ้โหเข้าหัวนะ โอ้โหโอ้โหการจับมือ เอ้ย มีสองปืนเลยเลย shortcut เรามาเอาไว้ให้สองมาคุณผู้ชม โอ้ยแค่สองปืนก็มันได้เออต้องกระโดดยิงนะ อืมการช่วยเหลือกันเกิดขึ้น ต้องกระโดดอ่า step กระโดดกระโดดยิงไม่เคยแม่นเลยแต่ก็ยังกระโดดกัน โอ้โอ้โอ้ยิงยิงอ้าย เหรอ อ้ายนี่มันเทพเก่า ไอโอโอเพื่อนเอาโอ้โหมึงนี่ใส่หมดไม่สนลูกใครเอื้อ กูตาย กูตายกูยังไม่ทันได้ยิงใครเลย เอ้ยแต่ว่า หมอลูกสองวะอ๋อน่าใช่นะเอ้า นี่ไงโอ้โหไม่โดน ฮัลโหลอ่ะเดินไปไหนอะไอ้กูอยู่นี่ อืมลูกซองลูกเอาโอ้โหยิงไม่โดนใครเลยสักเม็ดหนึ่ง ปกติผมไม่ไม่ตั้งปุ่มไม่ตั้งปุ่มแบบให้มันตามมือนะคุณผู้ชม แต่ว่าเออผมรู้สึกว่ามันก็ยังเล่นมันก็เล่นได้อยู่ก็เลยไม่ได้ปรับแก้อะไรอือเออกูปรับก็ได้อะกูขอโทษ ขอปรับก็ได้อะอืมใช่ไหมครับ เฮ้ยกูขอตั้งง่าไปหนึ่งได้ไหมเล่าเอออะไรเราเออนี่นี่ฟิกฟิก ความทรงจำกลับมาแล้วโอเคมา เออนี่โอ้ตรงนี้ใช่ไหม กูยิงตรงนี้ใช่ไหมทำไมกูยิงต่ำจังวะเฮ้ย คืออ่า setting มันเป็น setting สมัยแบบว่าผมเล่นนะคุณผู้ชม มันก็เป็น setting สมัยก่อนนะ กูกดเป้าไอ้มากูตายตายเลย ตายเลย อืม setting เป้ามันต่ำได้วะ ยังไงโอ้ถ้าเป็นปัจจุบันนี่คืออยู่ข้างบน สูงสูงโอ้โอ้โอ้มีปืนมากมายให้เราเลือกเล่น โอ้โห คอมไมค์ก็ ใช้ได้อยู่เฮ้ยโอ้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 ขอสักโอ้เอาลูกกระสุนหมดอ่ะโอ้ย อืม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 อ่าเรียบร้อยโอ้โห ชนะไปดิโอ้โห ไง การต้อนรับการกลับมาของ เคซินะ ไอ้เหี้ยกระดาษชื่อยังโคตรเก่าเลยไม่ได้ ชื่อสมัยแต่ก่อนนั่นเองนะอืม อยากเล่นแบบว่าอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรผมไม่รู้ผมอันนี้ยังไม่เคยเล่นนะ คือช่วงที่ผมเล่นมันยังไม่มีอัปเดตมานะก็อยากจะลองดูอ่ะไม่มีใคร ไม่มีใครแล้วกูยิงกับใครแล้วมึงก็ลองคิดดูดิ smart match อ่ะ smart match มึง smart smart match smart มึง smart ตรงไหนเนี่ยมึง match กูมาคนเดียวเนี่ยมึงกูอยากจะสอบถามสอบถามความ smart ของมึงจริง มึง smart จริงปะเนี่ยแล้วคนเล่นมึงมีปะเนี่ยถามจริงเหรอ เราเราลองลองอีกสักทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราลอง match อีกสักทีหนึ่ง เออว่าจะเจอเจอใครบ้างไหมเขาอาจจะแบบว่าไปแบบว่าวิว rank สูงๆกันแล้วนะ ก็เลยไม่ค่อยมีแบบว่าคน rank ต่ำนะก็เลยแบบว่า match คนมันก็จะจะเจอนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออเฮ้ยเดี๋ยวนะผมรู้สึก เฮ้ย cancel ก่อนเฮ้ย เฮ้ย cancel ก่อน อยากจะลองวางระเบิดสักหนึ่งที ทำไมให้กู cancel ด้วย ดื้อด้วย ดื้อด้วยแม่กู cancel ด้วย อ้าวดูเดียว cancel นี่กูเฉยเลย อะไรของมันวะเฮ้ย อ่ามาดูแชทโลก <laughs> ไม่แชทโลกมันเหมือนไม่มีใครอยู่เฮ้ยกูอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โอ้โอ้เข้ามาแล้วนี่ห้าสี่อ่ะออกไปแล้ว กูตืบเลย ไอโอ้โอ้เข้ามาแล้วนี่เฮ้ยมันทำไมมันมันเห็นมันมันมีแค่ เหมือนมันมีแค่คน เหมือนเมื่อกี้เหมือนคนในแชทอะเมื่อกี้เหมือนมันไม่มีใครแล้วอะ เล่นกันอยู่แค่เนี้ย เฮ้ยเหงาอ่ะ เฮียกูเหงา เหมือนเล่นกันอยู่ไงเนี่ยอืมนะโอ้โหการสับมีดสับปืนแบบ คลาสสิกโอ้โอ้นี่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  มันประมาทมันประมาท เอ้ยมันประมาทอ้าวยิงไม่ได้ คือ การวางบอมมันเป็นมันเป็นที่ทื่อนะคุณผู้ชม แต่จริงๆแล้วเราไม่เคยวางกันเลยเรา เรามายิงกันอย่างเดียว เออเฮ้ยระเบิดนี่ไง โอ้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 เป็นไงเป็นไงอ่ะโอ้โหปืนกูไม่เจาะอะไรของมันเลย <laughs> ปืนกูไม่เจาะมันเลยโอ้โอ้เริ่มเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาแล้วเออเราจะวิ่งยาวนะ วิ่งยาวนะรู้สึกว่าเริ่มมีความสูสีกันนิดนึงนะโอ้ตรงนี้เป็นมุมส่อง sniper สุดฮิต ยอดฮิตสุดโคตรอ๋อตายไปแล้วเพื่อนกู ไม่ช่วยอะไรเลย เราจะรีบวางเลยนะ เราอยากได้แบบว่า ช็อตวางระเบิดหล่อๆเอ้ากูโดดไปไหน อ๋อที่เอาวางไงวะเฮ้ยระเบิดฮัลโหล เอ้าระเบิดเอ้าเอ้าตอนแรกเอ้า เฮ้ย ผมเป็นคนถือระเบิดมาไม่ใช่เหรอ งงเลย เอา เอาวับวับวับ เออตาย นะ กูตายเลย อ๋อนี่ระเบิดเอาเมื่อกี้ โอ้โอเคตายละ เอาไม่ใช่เอาเอา ยังไงวะอาจจะเป็นเน็ตผมก็ได้นะหรือ something อะไรอย่างเดี๋ยวผมจะวิ่งยาวนะ จุดที่เอ่อผมนี่หล่อมากถ้าวิ่งตรงนี้ ผมนี่เล่นตรงนี้หล่อมากบอกเลยเราเคลียร์แล้วมึงเอาไประเบิดไปตกโอ้โห ผมยังเงืดเลย ไอ้ยกดยิงไม่โดนทำไมทำไมทำไม ทำไมทำไมเดี๋ยวนะอ๋อโอเคดูแลรู้เป้าละ โอเคมา โอเค รอบนี้เพื่อนเมื่อกี้โทษทีเมื่อกี้เอ่อมือมันลื่น มือมันเป้ามันมันหายหนึ่งมันไม่ชินเป้ามันต่ำเกิน โอ้เอา ไม่เพื่อนกูมันอ่อนดอยยังวะ สวัสดีเหรอ แค่อยู่แถวนี้ไหมครับอืมเนี่ยตุยตูดไม่มีใครอยู่อ้าวอ้าว ขอโดปืนเลยแล้วกัน เอ้ยโอ้โหเอเค เอเคนี่แหละที่ทำให้ผม ได้ชื่อเขาว่าโคตรคิง เค ซี ไน เอ เค คิง อ้าวแม่งไปไหนวะ เฮ้ย ผมวิ่งหมดแล้ว อืมผมคิดว่าไม่มีใครอยู่ นี่แหละ ผมนี่ เอ เค King นะไม่ได้มาง่ายๆเอา ไอ้กูกดยิงไม่ได้ ไอ้กูกดยิงเอ้ย ขิวซ่องโอ้ยน้องเดี๋ยวเราจะไปเอาระเบิดดีกว่านะ เพราะว่าเฮ้ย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  เออ แพ้เลย <laughs> แพ้เลย โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการเข้ามาแบบว่าเอ่อโลกเก่าของผมนะต้องบอกว่านี่คืออ่าที่ที่ผมโตมาอ๋อก็